ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำของแต่งปืนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่งมาเล่นนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ อย่างแรกเลยครับผม เลเซอร์ที่สามารถทำให้เรา ตะแคงเล็งได้ครับผม นี่ครับ นี่ มันจะใส่ได้กับปืน AR นะครับ แล้วก็ปืน BR แล้วก็ปืน LMG นะครับ ก็นี่เลย Assault นะครับ Battle Rifle แล้วก็ LMG ครับผม โดยเลเซอร์จะปลดจากปืน TAQ 56 ครับ นี่ครับ จะปลดตอนเลเวล 10 นะครับผม ทีนี้ครับ มันยังไม่จบแค่นี้ครับผม เลเซอร์ ของหมวด SMG Shotgun ก็มีครับผม ที่สามารถทำให้ตะแคงเล็งได้ ซึ่งจะปลดจากปืนนี้ครับ BAS-P อันนี้ปลดตอนเลเวล 14 ครับผม เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูสักปืนหนึ่ง สมมุติลูกซองนะ ผมใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ครับ ข้อดีก็มีครับผม ระยะใกล้ เราจะ scope แบบ คือมันจะไม่บังหน้าจอครับเวลาเล็ง ข้อเสียก็ที่ผมรู้สึกนะ คือระยะไกลมันยิงยากมาก ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า Marksman Rifle จริงๆ Marksman Rifle ก็ติดได้นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น เลเซอร์ของอันไหน อ๋อ อันนี้ใช้เลเซอร์เดียวกับของ AR ครับผม ที่ปลดจากปืน TAQ 56 ก็คือง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสรุปอีกทีคือ เลเซอร์ที่ปลดจาก TAQ 56 นะครับ เลเวล 10 จะใส่ได้กับ AR BR LMG ครับ แล้วก็ Marksman Rifle ส่วน เลเซอร์อีกอันนึงที่ปลดจากปืน BAS-P นะครับ ที่เลเวล 14 จะใช้กับ SMG กับ Shotgun นะครับ เป็นหลัก ประมาณนี้ครับผม ทีนี้มีของแต่งน่าสนใจอีกอย่างครับ ที่จะแนะนำ จริงๆไม่ใช่อีกอย่างหรอกครับ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวมาแนะนำอันนี้ก่อน กล้องครับผม กล้องสไนปกติอ่ะ มันจะไม่มี เขาเรียกว่า bullet drop นะครับ คือมันจะวัดระยะการ drop ของกระสุนให้เลยนะครับ เนี่ยครับ ลองสมมุติเราใช้ปืนนี้ใช่ไหมสมมุติเราใช้ scope นี้นะ จุดมันก็อยู่ตรงกลางตลอดนะครับ ก็คือ มันก็ไม่ได้เผื่อให้เราใช่ไหมมันจะมีเส้นวัดเฉยๆว่า กี่เมตรต้องยกขึ้นเท่าไหร่ครับเผื่อในระยะไกลๆอะไรอย่างนี้ แต่ครับ scope อันนี้มีครับผม นี่ครับ Raptor FVM นี่ครับเขียนอยู่ Bullet Drop Indicator การทำงานของมันคือนี่เราเล็งไปใช่ไหมครับ ตอนแรกจุดอยู่ตรงกลางนะ อันนี้ผมกดชิปทีนึงปึ๊บ กล้องขึ้นแล้วระยะ 77 เมตร สังเกตไหมครับ จุดสีแดงมัน drop ลงมาข้างล่างนิดนึง มันจะช่วย บอกครับว่าถ้าระยะเนี้ยเราต้องเผื่อเป้าขึ้นไปเท่าไหร่ นี่ถ้าเกิดไกลๆมากนี่คือเราก็เผื่อไปเยอะเลย แต่ก็คือก็ง่ายครับ เพราะว่าจุดแดงมันก็ drop ตามระยะนะครับ ช่วยให้ยิงระยะไกลได้แบบง่ายขึ้นเยอะเลย ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ต่อมาครับ ของแต่งอีกแบบ ทีนี้มาเป็นของแต่งของปืนพกละ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับ ว่าปืนพกเขาถือ2มือได้ ไม่ใช่ถือ2มือสิถือคู่ได้ มันเกิดจากนี่เลยครับ เรามาแต่ง grip ครับผม grip ที่เขียนว่า AKIMBO ครับ มันจะมีทุกปืนเลยครับผม จะปลดได้ตาม เลเวลหลังๆนะครับ ของแต่ละปืน เนี่ยครับเลเวล19ไง อย่างลูกโม่ดูซิ ลูกโม่ปลดที่เลเวล28เงี้ยครับ ผมลองให้ดูก่อน สมมติใส่ AKIMBO นะครับ นี่ เนี่ยครับ2มือ คลิกซ้ายยิงซ้ายครับ คลิกขวายิงขวาครับผม พอใช้งานจริงก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างครับผม grip แบบ Quick Draw นะครับ ไม่ใช่ Quick Draw สิ Pistol Fast Draw ครับ คือเป็นการชักปืนขึ้นมาแบบ Tactical นะครับ ชักปืนโดยที่เรายังถือปืนที่มือหลักอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าในนี้มันจะบั๊กหรือเปล่า ลองก่อน ถ้าบั๊กเดี๋ยวไว้ผม เอาคลิปขึ้นให้ดูครับผม ว่ามันจะเป็นการชักออกมาลักษณะไหน สรุปคือมันบั๊กนะครับผม เนี่ยครับ มันจะชักมาลักษณะนี้เลย คือเรายังถือปืนหลักไว้อยู่นะครับผม
ของแท้ปะ
มันสะดวกครับผม
ของแท้
ไว้กรณีว่าแบบกระสุนเราจะหมดอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
จะบอก